สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่าน ลูกเพจทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะพามาดูอิฐแปะผนังผิวเนื้อโบราณนะคะ อิฐแปะผนังผิวเนื้อโบราณของเราจะมีทั้งหมด 3 ไซส์นะคะ จะเป็นไซส์แบบนี้เลย ไซส์แรกจะเป็นตัวนี้ขนาด2คูณ6คูณ16นะคะ หน้ากว้าง 2 แบบนี้นะคะ หน้ากว้าง6เซนติเมตรแล้วก็ความยาว16เซนติเมตรนะคะ มากันที่ตัวนี้จะเป็นไซส์พี่ที่ใหญ่ที่สุดเนาะ จะเป็นขนาดหนา2เซนติเมตรหน้ากว้าง7เซนติเมตรแล้วก็ความยาว23เซนติเมตรนะคะ แล้วก็มาที่ไซส์สุดท้ายนะคะ จะเป็นไซส์นี้ขนาดความหนาอยู่ที่2เซนติเมตรหน้ากว้าง5เซนติเมตรแล้วก็ความยาว20เซนติเมตรนะคะ มีทั้งหมด3ไซส์ให้เลือกค่ะ ชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นเลยนะคะ สวยทั้งหมด3ไซส์ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนกำลังมองหาการตกแต่งบ้านตกแต่งอาหารร้านกาแฟ หรือว่าตกแต่งผนังแนะนำอิฐแปะผนังตัวนี้เลยอิฐแปะผนังผิวเนื้อโบราณนะคะ ให้ความรู้สึกดิบเท่คลาสสิกเหมือนกันนะคะ คุณลูกค้า หลังจากแปะไปแล้วนะคะ แปะง่ายๆโดยใช้ปูนกาวหรือกาวตะปู หลังจากแปะไปแล้วเนี่ยสามารถใช้น้ำยา A100 ทับได้นะคะ มันก็จะออกเงาสีเข้มขึ้นสีสวยขึ้น ช่วยป้องกันเชื้อราแล้วก็ป้องกันตะไคร่น้ำนะคะ แค่แปะผนังก็เปลี่ยนนะคะ คุณลูกค้าเปลี่ยนบรรยากาศบ้านง่ายๆเลย บ้านจะสวยขึ้นเป็นอีกแบบหนึ่งไปเลยเนาะร้านอาหารก็ดูสวยคลาสสิก ดึงดูดลูกค้าเข้ามาเลยนะคะ ถ้าหากต้องการใช้ทักแชทสอบถามที่แอดมินหรือว่าแอดลิงก์ไลน์ หรือว่าโทรสอบถามที่แจงได้โดยตรงเลยนะคะ เข้าไปที่หน้าเพจจะมีเบอร์โทรจะมีลิงก์ไลน์หรือว่ามี ID Line ให้สามารถสอบถามได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ